ดวงชะตาวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวมสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ซึ่งมีดาวอังคาร เป็นเทพเจ้าแห่งการกระทำและความกล้าหาญเป็นดาวประจำตัว วันนี้คือวันแห่งการปรับทิศทางของพลังงานสู่ความแม่นยำ ธรรมชาติของคุณคือการลงมือทำ การพุ่งไปข้างหน้า และการพิชิตอุปสรรค แต่พลังงานของราศีกันที่โดดเด่นในวันนี้ เรียกร้องให้คุณปรับเปลี่ยนการใช้พลังงานมหาศาลของคุณ จากการใช้กำลัง มาเป็นการใช้ความแม่นยำดุจดั่งนักรบ ที่เปลี่ยนจากการใช้ดาบใหญ่ มาเป็นมีดผ่าตัดที่เฉียบคม พลังขับเคลื่อนและความทะเยอทะยานของคุณยังคงเป็นทรัพย์สินอันล้ำค่า แต่จะทรงประสิทธิภาพสูงสุด ก็ต่อเมื่อถูกนำทางด้วยแผนการและกลยุทธ์ที่ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว การกระทำที่หุนหันพลันแล่นจะส่งผลเสีย ในขณะที่การริเริ่มที่วางแผนมาอย่างรอบคอบ จะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม การงาน พลังงานที่ล้นเหลือของคุณจะถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่าที่สุด ในงานที่ต้องการความละเอียดและความใส่ใจเป็นพิเศษ เช่น การตรวจสอบแก้ไขข้อผิดพลาด การปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือการจัดการโปรเจกต์ที่มีรายละเอียดซับซ้อน ความสามารถในการลงมือทำทันทีของคุณ เมื่อผนวกกับพลังการวิเคราะห์ของดาวพุธ จะทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาที่ค้างค้างมานานให้ลุล่วงไปได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามควรระวังความใจร้อนที่อาจทำให้คุณมองข้ามรายละเอียดสำคัญไปได้ การทำงานร่วมกับผู้อื่นอาจเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ หากคุณพยายามเร่งรัดจนเกินไป ควรใช้ความอดทนและสื่อสารอย่างมีเหตุผล การเงิน วันนี้เป็นวันที่ดีเยี่ยมในการลงมือจัดการเรื่องการเงินที่ต้องใช้ความกล้าในการตัดสินใจ แต่การตัดสินใจนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วด้วย เช่น การรีไฟแนนซ์หนี้สิน การเจรจาต่อรองเงื่อนไขทางการเงิน หรือการตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ที่ได้ศึกษาข้อมูลมาอย่างถี่ถ้วนแล้ว พลังของคุณเหมาะที่จะใช้ในการลงมือทำตามแผนการเงินที่วางไว้ ไม่ใช่การเสี่ยงโชคโดยไม่มีข้อมูล ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่เร่งรีบ หรือการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ตามอารมณ์ชั่ววูบ ความรัก คนโสด คุณอาจรู้สึกดึงดูดใจคนที่ดูฉลาด สุขุมและมีระเบียบ ซึ่งอาจแตกต่างจากสไตล์ของคุณที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจ นี่เป็นโอกาสดีที่จะได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ ที่เน้นความมั่นคงและความเข้าใจซึ่งกันและกัน การแสดงออกถึงความจริงใจและความตั้งใจจริง ผ่านการกระทำที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จะสร้างความประทับใจได้มากกว่าการแสดงออกที่โลดโผน คนมีคู่ พลังงานที่ร้อนแรงของคุณอาจต้องถูกปรับให้ละมุนละไมลงในวันนี้ คนรักของคุณอาจต้องการการพูดคุยอย่างมีเหตุผล และการวางแผนอนาคตร่วมกันมากกว่าความรักที่ฉาบฉวย ลองชวนกันจัดบ้าน จัดตารางชีวิต หรือวางแผนการเงินร่วมกัน การลงมือทำสิ่งต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว จะเป็นการแสดงความรักที่ลึกซึ้งและยั่งยืน พึงระวังคำพูดที่ตรงเกินไป จนอาจทำร้ายจิตใจคนรักโดยไม่ตั้งใจ สุขภาพ ดาวอังคารเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ พลังงานและอุบัติเหตุ การใช้พลังงานอย่างไม่ระมัดระวังในวันนี้ อาจนำไปสู่การบาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ ได้ง่าย ควรมีสติในการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยเฉพาะเมื่อต้องทำงานกับเครื่องมือ หรือเครื่องจักร การออกกำลังกายที่เน้นความแม่นยำและความยืดหยุ่น เช่น โยคะหรือพิลาทิส จะช่วยปรับ balance พลังงานของคุณได้ดีกว่าการออกกำลังกายที่หักโหม อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดคือความไม่อดทน และหงุดหงิดเมื่อต้องเผชิญกับงานที่ต้องใช้ความละเอียด และดำเนินไปอย่างเชื่องช้า คุณอาจรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องน่ารำคาญและเสียเวลา ซึ่งอาจนำไปสู่การทำงานที่ผิดพลาด หรือการตัดสินใจที่บกพร่องได้ นอกจากนี้พลังงานที่พุ่งตรงของคุณอาจถูกมองว่าเป็นการก้าวร้าวในสายตาของผู้อื่น หากขาดการสื่อสารที่นุ่มนวล คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน ก่อนจะลงมือทำโปรเจกต์ใด ๆ ให้ใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาที ในการเขียนขั้นตอนการทำงานอย่างย่อๆ การทำเช่นนี้จะช่วยให้พลังงานของคุณมีทิศทางที่ชัดเจนและลดความผิดพลาดลงได้ เมื่อรู้สึกหงุดหงิด ให้ลุกขึ้นเดินหรือพักสักครู่ แทนที่จะฝืนทำต่อ การเงิน กำหนดวงเงินในการใช้จ่ายสำหรับวันนี้อย่างชัดเจน และยึดตามนั้นอย่างเคร่งครัด หากมีการตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญ ให้เขียนข้อดีข้อเสียออกมาก่อน ก่อนที่จะสรุป เพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินใจนั้นมาจากเหตุผล ไม่ใช่แค่อารมณ์ ความรัก ฝึกการเป็นผู้ฟังที่ดีในวันนี้ พยายามทำความเข้าใจในมุมมอง และเหตุผลของคนรัก ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นของตนเอง การกระทำเล็กๆ ที่แสดงถึงความใส่ใจ เช่น การชงเครื่องดื่มที่เขาชอบ จะสื่อสารความรักได้ดีกว่าคำพูดนับร้อยค่ะ